เปิดคำพูดแรกน้องแอบิเกล ลูกสาวชมพู่อารยา นึกไม่ถึงทำอึ้งทั้งบ้าน น่ารักน่าเอ็นดูตั้งแต่เด็กจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาไฮโซน็อต เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลและสามารถติดตามความน่ารักของน้องได้เรื่อยๆ ผ่านโซเชียลเหล่าพี่ป้านาอา ล่าสุดป้อมวินิตช่างแต่งหน้ามือทองได้โพสต์โมเมนต์น่ารัก เมื่อน้องเกลเข็นกระเป๋าขนาดใหญ่มาให้ เมื่อถามว่าไหวไหมน้องเกลตอบเสียงดังฟังชัดไหว โดยป้อมได้โพสต์โมเมนต์นี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ท่ามกลางพี่แฟนคลับต่างใจเหลว เลยทีเดียวเมื่อได้ยินเสียงน่ารักน่ารักของน้องเกล ย้อนกลับไปชื่อของน้องแอบิเกลสุดเก๋และน่ารักนั้น แม่ชมได้เปิดเผยว่า ชื่อคุณพ่อเป็นคนคิด เราก็งงว่าเขาคิดได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยกัน เราชอบเลยจากข้อมูลพายุแอบิเกล เกิดปี 2015 ซึ่งตรงกับปีที่เราแต่งงานกันด้วย และเป็นชื่อที่อยู่ใน category ของพายุที่สำคัญบวกเลขแล้วลงตัว มันดูลงตัวไปหมด ชื่อเล่นคือน้องเกล แปลว่าลมที่พัดแรง บางตำราก็แปลว่าความสุขของพ่อ ส่วนชื่อภาษาไทยเขียนว่าแอลบิเกล สุดท้ายแม่ชมบอกว่าปิดอู่แล้ว พอแล้วค่ะ ครบแล้ว